โย สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับ พบกับผมอีกครั้งใน StormyKnight นะครับ อ่าฮะ ตอนนี้กำลัง Guild War ครับ วันนี้คลิป Guild War ครับ อืม อยู่กับ guild Hurt นะ Hurt แปลว่าเจ็บนะ น่าจะเป็นกิลคนไทยครับ ผมเห็นคนไทยด้วยแหละ แต่ผมค่อนข้างมือใหม่กับกิลมากครับ คิดว่าจะทำอะไรที่เสี่ยงน้อยที่สุด <laughs> นะครับ อืม อืม ครู คุณครูคุกซ่านะครับ อืม ผมคิดว่าบ้านนี้ผมไหวครับ อืม คิดแป๊บนะครับ <laughs> ข้างล่างเนี่ยอาจจะต้องพก ใจอยากได้อินุอ่ะ แต่กิฟกิฟเนาะ กิฟปึ๊ดปึ๊ด หรือข้างบนไม่ใช้ ข้างบนไม่ใช้พีทไฟหยิบมาพีทไฟมาใช้บ้านล่างดีครับ อืม อืม เพย์เซฟดีไหม เป็นแบบนี้นะครับ บ้านบนผมเคยใช้วิธีนี้สำเร็จอยู่นะครับ ก็คือวูบมืดวูบแสงนะครับ อีกตัวหนึ่ง จริงๆอีกตัวหนึ่งก็เป็นอีฟรีดมืดก็ได้ครับ ล้างเกาะแตก ร่มน้ำผมก็เคยใช้นะ แต่ใจอยากได้กันสตันมากเลยครับ อืม คิดเยอะจังนะครับ อืม อยากได้กันสตัน อยากได้กันสตันก็เอาฮันดีไปเนาะ <laughs> อย่าคิดเยอะ จะเอาเร็วหรือเอาเลือดดี เลือดดีกว่าครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ลองดูครับ ครั้งแรกในนาม วี อาร์ เค ครับ <laughs> กดดัน กดดัน ไม่เคยวอลกิวใหญ่เลยปกติผมวอลชิลมากครับ กิวเก่าผมนี่ แพ้ชนะไม่มี <laughs> อะไรครับ ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่า อันนี้ต้องเน้นผลงานด้วยครับ อืม สิ่งที่ต้องแก้คือ วูฟแสงผมดันไวกว่าวูฟมืดแฮะ อืม อ่า อีฟรีดมืดยังไม่สตันนะครับ มันจะมาเทอร์นี้แหละ นะ เคาน์เตอร์ไหม ไม่มีใครเคาน์เตอร์นะครับ ยากเลยครับผม อืม slow slow สิลูก <laughs> ไม่ขี่นะครับ อืม อีฟิตดันไวกว่านะครับ ไปแก้ด่วนเลยครับ <laughs> ปัญหานี้นะครับ สโลว์ อืม มันจะฮิวแล้ว อินุ อืม โอเค <laughs> คิดว่า ทำถูกแล้วกันนะครับ อ่ะฮะ โอ้โห ไม่ติด อืม ห้ามฮิวไว้ มันจะได้ฮิวนะ เดี๋ยวมันจะได้ฮิว เผื่อมันฮิวนะ ปึ้ง ห้าพันหก นะครับ ตายไหม ตายแล้วครับ ผมต้องแก้ด่วนเลยครับ พลาดมาหันมากๆนะ วูบ โอเค บ้านแรกนะครับ บ้านแรกดาบแรก เฮียทัดออกแล้วครับ <laughs> เฮียทัดตีแล้วนะ อืม พิษไฟจะทันไหม โอเค พิษไฟไม่ทำ อืม อย่างนี้เสี่ยงเกินไปนะ ทีหลังห้ามทำ อืม ทำไมไม่ <laughs> บัฟขี่นะ อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ เหมือนทีมวาผมจะใช้กับทีมบนได้ เอ่อ ทีมล่างนะครับ แล้วก็ ทีมบนน่าจะใช้ทีม defense นะครับ ทีม defense ผมค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวจะไปเซตเป็น deck แล้วครับ ก็คือ เนี่ย แฟรงเกนด้วยนะครับ แล้วทุกตัวผมใส่วิวอยู่เนาะ น่าจะ โอเคแหละ เนี่ยเซตนี้เดี๋ยวเซตเลยครับ ใช้อยู่เสมอๆนะ แล้วก็เซตนี้เป็นวาครับ บอลลม พีทไฟ นะครับ เซตนี้ใช้บ่อยนะครับ เดี๋ยวเซตอื่นๆเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ อือฮึ ผมเอาค้อนทุบ ต่อให้มันโดนอินุล้างบัฟก็ไหวอยู่ครับ เพราะว่าเกาะแตกมีแค่อินุคนเดียวเนาะ ลุมไปที่อินุ อินุตายก็จะ ค่อนข้างปลอดภัยแล้ว เห็นไหมอ่าโอเค วิวช่วยได้เยอะครับ อีฟิตโจดนะ กิ้งกิ้งหมดแล้ว เราฆ่า อันนี้เอาเอา ตายนะครับ ค้อน โอเค คุณแมวไทยก็ตีแล้วนะครับ สตันสองทีเลยครับ มายังโชคดีนะมาสตันตอนนี้นะครับ ตอนปลายเกม นี่แน่โดดทับเลยครับ อืม ยังมีเซอร์ไพรส์ด้วยวิวนะครับ แต่ว่าก็ไม่น่ามีผลอะไรนะครับ ขอแค่อย่าทำอะไรแปลกๆไปยิง ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ใจเย็น โอ้ยโห ผมเกือบงานเข้าแล้วครับ โอเค ผมเสียวาลมไหม ผมน่าจะเสียวาลมครับ อืม ไม่อยากเสียวาลมเลย บ้านต่อไปผมลำบาก อ้าว ไม่เสียซะงั้นครับ ไม่เสียแล้ว โอ้ ดวงดีจริงครับ โอเค สองบ้านนะครับ โอเคครับ ค่อยๆขยับขึ้นไป <laughs> ค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ บวกสองไหวไหม ก็ยังคิดว่าใช้วาลมได้นะครับ แล้วก็ทีมล่างใช้คอนกับแฟง ก็ลุมไปที่อินุแสงนะครับ ผมคิดว่าจะไหวนะ อืม เหมือนจะค่อนข้างเสี่ยงทีมบนเหมือนกันนะ ผมกลัวยิงไปติดอีฟีน้ำจังเลยดูเสี่ยงครับ หรืออีกทีมหนึ่งก็น่าสนใจก็คืออย่างนี้ครับ เราก็พัดลมครับ คิดว่า แต่ว่าเขามีเกาะแตกสองตัวนะครับ พุ่งเป้าไปที่ใครหนึ่ง ใคร ใครคนหนึ่งก็จะตายนะครับ คือถ้ามีพลีทไฟก็จะเซฟกว่า คิดว่า คิดว่าแบบเสี่ยงน้อยกว่าแล้วกันครับ โอเค ขออย่ายิงฟรีดเยอะแล้วกันครับ อย่าไปยิงฟรีดหลายดอกนะครับ โอเค ไม่โดนฟรีดเลยครับ อย่างนี้ได้หนึ่งศพแน่ๆครับ โอเค เป็นศพที่ต้องการด้วยครับ อืม ยิงถูกตัวครับ <laughs> เหมือนบั๊กปะ อีฟีดไม่ได้ยิงนะ เอาผมทำอะไรตลกตลกแล้ว ลุมอินุก่อนครับ เฮ้ย เชี่ย <laughs> เชี่ยแล้วครับ อืม ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ใช้ท่าสองแล้วกัน ตาย โอเค รับไหวนะครับ ก็จะโดนคอร์สลมคนเดียวละ โอเค ตั้มนะ ปลอดภัย play safe สุดๆครับ <laughs> ตั้งแต่เล่น Guild War มาครั้งนี้จริงจังมาก ตีวืดไว้นะครับ คอนยังไหวอยู่ โอเค นวดนวดนะครับ มีฮิว มีเอ็กซ์ตร้าแถมด้วยนะครับ แฟรงเกนบอกทำอะไรเกรงใจรอยสักพี่บ้างนะครับ มึงต้องตายแล้ว เอ้ย เอ้ย <laughs> ค่อนข้างเบานะ rune ผมเป็น rune trig นะ <laughs> ไม่ใช่ rune เน้น damage นะ โอเค ชนะสามครั้งครับ <laughs> โล่งครับ โอเคไปแล้ว เดี๋ยวไปทำคลิปรีวิว ต่อครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ